สวัสดีค่ะ มาพบกับโศภิตา ไม้มงคลอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้วันนี้โศภิตาจะพาไปรู้จักกับไม้สกุลอโกลนีมาไม้มงคลนะคะ ไปรู้จักชื่อเขากันค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายท่านที่ทักมาสอบถามนะคะ ว่าต้นนี้ชื่ออะไร ต้นนี้ชื่ออะไร ไม้สกุลอโกลนีมา มีเยอะแยะมากมายนะคะ ก็เป็นไปได้ที่บางท่านก็ไม่รู้จักชื่อค่ะ วันนี้โศภิตาจะพาไปรู้จัก7ต้น7ชื่อกันเลยนะคะ ไปดูกันค่ะว่าไม้ที่โศภิตาจะพาไปดูมีต้นไหนกันบ้างค่ะ เรามารู้จักกับต้นแรกกันเลยนะคะสำหรับต้นนี้ค่ะ เขามีชื่อว่าทรัพย์มงคลส้มนะคะทรัพย์มงคลจะมีทั้ง สีแดงนะคะ แต่วันนี้โศภิตาพามาชมทรัพย์มงคลส้มค่ะทรัพย์มงคลส้มเป็นไม้ที่มีความสวยนะคะ สีส้มและก็สีเขียวที่อยู่บนพื้นใบของเขาค่ะ ตัดกันเข้ากันสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับน้องต้นนี้ทรัพย์มงคลส้มค่ะ ต้นที่สองค่ะ ต้นนี้ค่ะค้ำคูณชมพูนั่นเองค่ะ น้องต้นนี้ก็สวยไม่แพ้ต้นอื่นเลยนะคะสำหรับค้ำคูณชมพูค่ะ เป็นไม้ที่ถ้าเลี้ยงเป็นฟอร์ม น้องมีฟอร์มสวยมากค่ะสำหรับค้ำคูณชมพู ขนาดเลี้ยงเป็นต้นเดียวน้องยังสวยเลยนี่ค่ะค้ำคูณชมพูจะเป็นไม้ที่มีเม็ดสีสีชมพูนะคะ กระจายอยู่ทั่วใบ กาบก้านจะเป็นสีเขียวนะคะ สวยงามมากๆค่ะน้องค้ำคูณชมพูค่ะ ต้นที่สามค่ะ น้องต้นที่สามนี่เลยค่ะสำหรับน้องต้นนี้มีชื่อว่ารับเงินรับทองนะคะ รับเงินรับทองลายใบของเขาจะมีความคล้ายกับค้ำคูณชมพู แต่ค้ำคูณชมพู เขาจะมีเม็ดสีสีชมพูเยอะนะคะ ส่วนรับเงินรับทองเขาจะมีพื้นสีเขียวเข้ม และก็เม็ดสีชมพูไม่เยอะเท่ากับค้ำคูณ เดี๋ยวโศภิตาเอามาเทียบให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันนะคะ นี่เป็นค้ำคูณนะคะ นี่เป็นค้ำคูณค่ะ ส่วนนี้เป็นรับเงินรับทองนะคะ เปรียบเทียบให้ดูกันนี่ค่ะ จะเห็นความต่างดูกันดีๆนะคะ ต้นนี้ค้ำคูณชมพูค่ะ ต้นที่สามนี่ค่ะ รับเงินรับทองนะคะ แล้วเรามาชมต้นที่สี่กันค่ะสำหรับต้นที่สี่เป็นใครไปไม่ได้ น้องต้นนี้สุขสมใจปองค่ะ เป็นไม้ที่มีความสวยตลอดกาลนะคะสำหรับสุขสมใจปอง ชื่อดีมีมงคล สามารถนำไปเป็นของขวัญของฝากให้กับญาติผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆได้นะคะ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ เรามาดูกันต่อต้นที่5นะคะสำหรับต้นที่5ค่ะเป็นไม้ที่เคยดังในอดีตเป็นไม้ที่เคยมีราคาค่าตัวแพงมากค่ะสำหรับต้นนี้ค่ะสตาร์บัคนั่นเองค่ะเพื่อนๆพี่ๆสตาร์บัคก็เป็นไม้ที่มีเสน่ห์มีความสวยนะคะใบของเขาจะกลมๆค่ะบางใบเขาก็จะมีสีออกชมพูหวานๆนะคะแต่ต้นนี้โศภิตามีเป็นสีออกเหลืองๆนวลๆนะคะสวยงามค่ะสตาร์บัคค่ะต้นต่อมาค่ะ เรามาถึงต้นที่6กันแล้วนะคะต้นที่6ต้นนี้ชื่อจะเรียกยากสักหน่อยนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องต้นนี้ชื่อเรียกยากน้องมีชื่อว่า ฮูนาริซานะคะ ฮูนาริซาเป็นไม้ที่มีความสวยและมีเสน่ห์มากๆค่ะยิ่งเลี้ยงเป็นไม้ฟอร์มกอแบบนี้สวยงามจริงๆค่ะ ฮูนาริซานะคะจะเป็นไม้ที่มีความสวยมีเสน่ห์ค่ะก้านเขาจะสั้นนะคะถ้าหากว่าเราเลี้ยงเป็นไม้ฟอร์มกอแบบนี้กอแน่นๆก็จะสวยงามค่ะ เขาจะมีความคล้ายกับรับเงินรับทองนะคะแต่ก็ยังมี สามารถแยกแยะออกได้นะคะเพื่อนๆพี่ลองสังเกตดูนะคะอันนี้จะเป็นรับเงินรับทองอันนี้จะเป็นฮูนาริซานะคะสวยงามแตกต่างกันค่ะตอนนี้เราก็รู้จักไปทั้งหมด6ต้นแล้วนะคะต้นที่7ค่ะมาดูกันต่อค่ะ เรามาชมกันต่อต้นที่7ต้นสุดท้ายนะคะต้นที่อยู่ด้านหน้าเลยค่ะสำหรับน้องต้นนี้มีชื่อว่าหิวนะคะหิวคำเดียวค่ะน้องชื่อคำเดียวเรียกง่ายค่ะแต่ความสวยของน้องมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะมาดูกันใกล้ๆค่ะหิวจะมีลักษณะคล้ายกับมูลไลท์จะมีความต่างตรงเม็ดสีตรงนี้นะคะสีตรงแกนกลางค่ะแล้วก็ลายก้างปลาที่อยู่บนใบนะคะจะเป็นสีชมพูเข้มๆค่ะกระจายทั่วใบแบบนี้นะคะกาบก้านก็จะเป็นสีอมชมพูนะคะสวยงามมากๆค่ะสำหรับฮิ้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ7ต้น7ชื่อโศภิตาก็พาชมไปแล้วนะคะวันนี้ค่ะคลิปนี้เพื่อนๆพี่ๆมีต้นไหนที่ โศภิตาพาดู ก็อย่าลืมเขียนชื่อปักกันไว้นะคะจะได้จำกันได้ในครั้งหน้าค่ะคลิปหน้าครั้งหน้าโศภิตาจะพาไปชมอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโศภิตานะคะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะสำหรับวันนี้โศภิตาลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ